สวัสดีสวีดัสค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่มหาลัยแล้วเนาะวันนี้เราจะพาเพื่อนไป ทำอะไรวะ อ๋อจะพาเพื่อนไปส่งเอกสารฝึกงานที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะวิวิตาตาดำมากโอเค เราจะบอกว่า เราเปลี่ยนชื่อช่องเป็นชื่อว่าทานน้ำอารีแล้วนะคะจากชื่อช่องว่านุ่นอารีเพราะว่าเราเปลี่ยนชื่อเล่นจากนุ่นเป็นทานน้ำแล้วทุกคนก็โปรดเรียกเราว่าทานน้ำเนาะไว้ไปดูกันว่าส่งเอกสารฝึกงานจะเป็นยังไงตอนนี้ฟ้าครึ้มมากเหมือนฝนจะตกเลยดูดิ แสงจ้ามองไม่เห็นวันนี้ใส่เสื้อช็อปมาด้วย เนาะก็ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่คิดว่าก็ไม่น่ามีอะไรเพราะว่าเคยไปส่งแล้วครั้งหนึ่ง นะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายมีเรียนเจนเอตอนเย็นมีประชุมกับ จุฬา Student Unit โอ้ยวันนี้ลิ้นพันกัน อ๋อโอเคค่ะไปเลยค่ะทุกคน ก็ก่อนที่เราจะไปหาที่นั่งนะคะเราจะไปซื้อเตาบิงกันก่อนสนับสนุนทุนนิยมกันก่อนนิดนึง ไปค่ะ นี่ทุกคนอันนี้เป็นเมนูที่เราชอบมากก็คือ น้ำแดงมะนาวโซดา ได้ฝามาแล้วได้ได้ฝาอย่างเดียว รอ ไปกันเลยครับ ทุกคนเรารู้แล้วว่าทำไมฟ้าครึ้มเพราะว่า เมื่อคืนฝนตกดูดิถนนเปียกเลย ได้มาแล้วแต่ว่าไม่มีหลอดหลอดหมด ไปหาที่นั่งกันดีกว่าครับ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับบาร์มี่ หันหน้ามาแล้ว เราไปส่งเอกสารมาแล้ว เรากำลังจะไปไหนไปกินข้าวที่รัฐศาสตร์ ทำไมต้องปิดหน้า แกจะได้ลง YouTube เลยนะปามี่ โอเคเราไปกินข้าวที่รัฐศาสตร์กันนะคะทุกคน ไปแล้ว ทุกคนมันคือข้าวไก่วิงแซ่บชีสพิซซ่ามันอร่อยมาก ปามี่บอกเดี๋ยวเราจะลองกินกันทุกคนค่ะตอนนี้เรามารอเรียน วิชาความสุขที่ตึก จุฬาพัฒน์สิบสามไม่รู้ได้ยินเสียงชัดไหมแต่ว่าจะพยายามพูดให้ดังแต่ว่าเกรงใจคนอื่นเนาะ เออก็มาเรียนที่ตึกจุฬาพัฒน์สิบสามนะคะ ก็หลังจากนี้ก็จะไปประชุมอบจ.กับจุฬา Student Wellness ต่อ แล้วก็จะหมดแค่นี้แหละวันนี้ น่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรต่อแล้ว เพราะว่าน่าจะวุ่นๆ แล้วก็ เอิมเมื่อกี้มีคนละเดี๋ยวนะรู้อะไรอ๋อ แล้วก็จบคลิปแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนทุกอย่าง something ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ย้ำว่าเราชื่อทานน้ำนะคะ
เอาเอา ลงใน Google Classroom ก็ได้